วิเคราะห์การใช้จ่าย สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องที่เป็นการวิเคราะห์การใช้จ่าย เรามาดูกันนะครับว่าค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่จำเป็น และค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่ไม่จำเป็น แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะครับว่ารายได้กับรายจ่ายมีความหมายว่ายังไง น้องๆรู้จักรายได้หรือรายรับรายจ่ายกันไหมครับ รายได้หรือรายรับหมายถึงเงินหรือสิ่งอื่นที่ได้มาจากการทำงานหรือประกอบอาชีพ เช่น เงินเดือน เงินที่ได้จากการขายสินค้า รางวัลที่ได้รับจากการแข่งขัน เป็นต้น ซึ่งรายได้ของน้องๆ ส่วนใหญ่ก็ได้มาจากพ่อแม่ครับ เมื่อเรามีรายได้ เราก็จะนำเงินรายได้หรือรายรับเนี่ยนำไปใช้จ่ายในด้านต่างๆ อย่างเช่น ซื้อของกินของใช้ เป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้าน เป็นค่าเล่าเรียน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราเรียกว่ารายจ่ายนั่นเองครับ คราวนี้น้องๆก็รู้จักกับรายรับและรายจ่ายกันไปแล้ว เรามาดูกันนะครับว่ารายจ่ายของแต่ละคนจะแตกต่างกันยังไง
นักเรียนคะ วันนี้ครูจะให้การบ้าน โดยการให้นักเรียนกลับไปเขียนบัญชีรายรับรายจ่ายในวันศุกร์และเอากลับมาส่งครูในวันจันทร์นะคะ
ค่ะคุณครู
และระหว่างที่รอทุกคนกลับไปเขียนบัญชีรายรับรายจ่ายนั้น เรามาพักทำกิจกรรมสนุกๆกันสักครู่นะครับ น้องๆมาช่วยกันพิจารณาทีนะครับว่าข้อความใดบ้างที่เป็นการแสดงถึงการมีรายได้หรือรายรับครับคุณพ่อให้เงินค่าขนมวันละ20 บาทคุณยายให้เงินพลอย20 บาทที่พลอยมาช่วยห่อขนมพลอยได้รับดอกเบี้ยในธนาคารเพลินนำเงิน10 บาทไปซื้อขนมพัดซื้อดินสอด้ามใหม่
เอาละค่ะนักเรียนกลับไปเขียนบัญชีรายรับรายจ่ายกันมาแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะเขียนกันได้หรือเปล่า ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นพลอยบอกครูหน่อยสิคะ วันศุกร์คุณพ่อให้เงินพลอย20 บาทซื้อดินสอไป5 บาทซื้อขนมอีก10 บาทพลอยเหลือเงิน5 บาทจึงเอามาหยอดกระปุกค่ะ เก่งมากค่ะพลอยมีเงินเหลือเอาไว้เก็บออมซึ่งค่าใช้จ่ายของพลอยถือว่าเหมาะสมนะคะแต่ถ้าพลอยสามารถลดค่าขนมของพลอยได้พลอยก็จะมีเงินเหลือมากขึ้นค่ะ ทำไมล่ะคะคุณครู ก็เพราะว่าขนมเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นอย่างไรล่ะคะ ไหนมีใครบอกครูได้อีกคะ
ผมครับ ในวันศุกร์คุณแม่ให้เงิน30 บาท ผมซื้อดินสอสี10 บาท อาหารกลางวัน10 บาท ขนม5 บาท และหมากฝรั่งอีก5 บาทครับ
ของพัดไม่มีเงินออมเลยนะคะ
ก็ทุกอย่างที่พัดซื้อจำเป็นหมดเลยนี่ครับ
ไม่ทุกอย่างหรอกค่ะพัดสิ่งที่ไม่จำเป็นสำหรับพัดก็คือหมากฝรั่งค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมจะลดการกินขนมลงนะครับ ผมจะได้มีเงินออม
ดีมากค่ะพัดถ้านักเรียนทุกคนรู้จักใช้จ่ายอย่างเหมาะสมก็จะทำให้นักเรียนมีเงินออมค่ะ ค่ะ
น้องๆครับเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับรายได้หรือรายรับคือเงินหรือสิ่งอื่นที่ได้มาจากการทำงานหรือประกอบอาชีพส่วนรายจ่ายนั้นก็คือค่าใช้จ่ายต่างๆที่เรานำรายรับที่ได้นั้นมาจ่ายออกไปครับ น้องๆครับรายจ่ายของแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะครับจะมากหรือว่าจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับการใช้จ่ายของแต่ละคนด้วยถ้าเราใช้จ่ายอย่างประหยัดรายจ่ายของเราก็จะน้อยลงทำให้ไม่ต้องนำรายรับไปใช้จ่ายมากเกินความจำเป็นก็จะทำให้เรามีเงินเหลือเก็บนะครับ
เล่าสู่กันฟัง
ให้น้องๆบันทึกรายรับและรายจ่ายของตนเองเป็นเวลา2วันคือเมื่อวานนี้และวันนี้พร้อมทั้งออกไปเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่ามีรายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่และมีเงินเหลือเก็บหรือไม่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆทั้งรายรับรายจ่ายของตัวเราเองและของเพื่อนๆเมื่อได้ทำการสำรวจแล้วเป็นยังไงบ้าง น้องๆมีเงินเหลือเก็บกันบ้างไหมครับถ้าใครมีเงินเหลือเก็บก็ถือว่าเก่งมากๆเลยส่วนใครที่ยังไม่มีเงินออมในกระปุกไม่เป็นไรครับการออมเงินทำได้ทุกเวลาครับเริ่มตั้งแต่วันนี้ยังไม่สายนะครับเพื่ออนาคตของตัวเราเองครับ และก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันก่อนครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
เอาล่ะครับน้องๆได้เวลาของกิจกรรมกันอีกแล้วแหละครับให้น้องๆพิจารณากิจกรรมต่อไปนี้นะครับแล้วตอบว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่จำเป็นและสิ่งไหนที่ไม่จำเป็นในการดำรงชีวิตครับ เรามาดูคำตอบที่ถูกต้องพร้อมๆกันเลยนะครับสิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิต ข้าว ดินสอ เสื้อผ้า รองเท้า นมผง และสิ่งที่ไม่จำเป็นในการดำรงชีวิตหมากฝรั่ง พิซซ่า ตุ๊กตา หนังสือการ์ตูน โทรศัพท์มือถือ น้องๆก็ได้รู้จักกับสิ่งที่จำเป็นและสิ่งที่ไม่จำเป็นกันไปแล้วนะครับคราวนี้น้องๆก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าเราจะทำยังไงโดยที่ให้เงินที่เรามีอยู่กลายเป็นเงินออมไว้ใช้ในอนาคต ในครั้งหน้าเราจะได้เรียนรู้ประโยชน์ของการวางแผนการใช้จ่ายและการทำบัญชีรายรับรายจ่ายกันครับเอาเป็นว่าไว้พบกันครั้งหน้านะครับหมดเวลาแล้วต้องลากันแล้วล่ะครับสวัสดีครับ